สวัสดีค่ะ พบกับโฟนโฟนฟรีสไตล์นะคะ พามาร้านมาสเตอร์ยำหอยนางรมนะคะ ก็วันนี้ก็จะพาชมนะคะ การทอดข้าวเกรียบขายค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะทอดข้าวเกรียบโชว์นะคะ
มันมืดไหมลูก พอได้ไหม
พอได้ค่ะ ไม่มืดค่ะ ข้าวเกรียบอะไรคะคุณพี่
เป็นข้าวเกรียบปลาปัตตานีค่ะ
ข้าวเกรียบปลาปัตตานีนะคะ
ใช่ค่ะ มาจากปัตตานีเลยค่ะ
มาจากทางใต้นะคะ ปัตตานีนะคะ นี่แป๊บเดียวค่ะ ฟูสวยเหลืองน่ารับประทาน
สั่งแล้วก็ให้ส่งรถขนส่งมา
อ๋อ สั่งแล้วก็ใส่รถขนส่งมานะคะ
ใช่
จำ จำแบบว่ามาจากทางใต้มี
มาทางใต้ลูก
มีแค่ทางใต้ใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นข้าวเกรียบขึ้นชื่อของเขาเลยลูก
เป็นขึ้นชื่อจากทางใต้นะคะท่านผู้ชม
ของปัตตานี
ข้าวเกรียบใต้ปัตตานีค่ะ นี่นะคะ ทอดแป๊บเดียวนะคะ เหลืองฟูนะคะ เดี๋ยวชมในกบนร้านนะคะ นี่โหสวยค่ะ
เนี่ย เม็ดมันจะเป็นประมาณนี้ลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวขอชมเม็ดสดนะคะ
จ้ะ
นี่นะคะ
อันนี้เป็นแบบแห้งมา
เป็นแบบแห้งนะคะ
แล้วก็มาทอด
เป็นแบบแห้งค่ะ แล้วก็นำมาทอดนะคะ เป็นของขึ้นชื่อจากทางใต้นะคะ
ปัตตานีนะ ใช่ค่ะ
ของจังหวัดปัตตานีค่ะ
ทอดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว
แป๊บเดียวก็ได้กินค่ะ นี่ โอ้โห เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยเหลืองค่ะ สองแพรแล้วนะคะ แป๊บเดียวก็เต็มกะละมังค่ะ ข้าวเกรียบขายราคาเท่าไหร่คะพี่
ถุงยี่สิบบาทลูก
ถุงละยี่สิบบาทค่ะ
ทอดร้อนๆเลย
ทอดร้อนๆใหม่ๆกรอบๆหอมๆนะคะถุงละยี่สิบบาท
พอหมดก็ทอดใหม่อีกก็
ค่ะ
จะไม่ค่อยทอดค้างไว้ลูก
ก็คือทอดแค่วันต่อวันนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ จะไม่ทอดค้างไว้ทิ้งไว้นะคะ
ใช่ค่ะ หมดก็คือจบเลย
ขายหมดไปวันวันหนึ่งนะคะ แค่พอหมดนะคะ ใน ในวันหนึ่งนะคะ นี่ ใหม่ๆ
ข้าวเกรียบเหรอจ๊ะ
น่ารับประทานค่ะ นี่นะคะ ใหม่สดนะคะ หอมๆค่ะ ทอดใหม่ๆร้อนๆนะคะ กลิ่นข้าวเกรียบยั่วๆเลยค่ะ ท่านผู้ชม ก็ทอดไปขายไปนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดก่อนนะคะ ข้าวเกรียบค่ะ ทอดร้อนๆใหม่ๆยั่วๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ไม่น่าเชื่อค่ะ ลงแป๊บเดียวค่ะ ฟูค่ะ เต็มกระทะนะคะ แล้วก็น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ สามสี่แพนะคะ ทอดสามสี่แพก็จะเต็มกระมังเลยนะคะ น่านะคะ น่าซื้อแล้วก็น่าขายมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ สินค้า ข้าวเกรียบนะคะ เป็นอะไรที่ น่าขายค่ะ สำหรับผู้ที่ชมนะคะ สามารถนะคะนำไปปรับใช้นะคะนำไปต่อยอดได้ค่ะ ขายข้าวเกรียบก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่สร้างรายได้นะคะ ให้กับตัวท่านเองนะคะ ก็ข้าวเกรียบสินค้าก็จะทอดไปขายไปนะคะ จะไม่เหลือทิ้งไว้นะคะ ขายเพียงวันต่อวันค่ะ ค่ะร้านมาสเตอร์ยำนะคะ ก็จะขายข้าวเกรียบด้วยนะคะ ขายตรงหน้าบางปูเซ็นเตอร์นะคะ ตรงข้ามกับตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูเลยค่ะ ท่านใดผ่านไปผ่านมานะคะ แวะมาอุดหนุนร้านมาสเตอร์ยำได้นะคะ ก็จะมีทั้งยำนะคะ แล้วก็ข้าวเกรียบนะคะ ที่มาจากทางใต้นะคะ เป็นสูตรเฉพาะทางใต้นะคะ ต้องสั่งมานะคะ สั่งมาแล้วก็นำมาทอดขายนะคะ มาจากทางใต้ของขึ้นชื่อกันเลยค่ะ
เหลือก้นถุงแล้วมันจะเละๆหน่อยมันแตก
ถ้าสุกแล้วเละๆนิดนึงเหรอคะ
ไม่หรอก
อ๋อก้นถุงนะคะ
ก้นถุง
ค่ะค่ะ
มันจะกระทบไงหรอกเวลาขนส่งมาเขาจะบางทีก็ไม่ระวังให้เรา
อ๋อ ใช่ค่ะ
มันก็จะกระแตก
ก้นๆก็จะมีเศษๆหน่อยนะคะ
เศษใช่
นี่ โอ้โห สุดยอดค่ะ ลงอีกแพหนึ่งนะคะ แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวก็ทอดออกมานะคะ ได้ขายนะคะ อาชีพนี้น่าสนใจมากๆนะคะ สำหรับผู้ที่มองหาอาชีพอยู่นะคะ ชมคลิปแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับตัวเองนะคะ นำไปปรับใช้ได้ค่ะ คลิปนี้โฟนโฟนฟรีสไตล์ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ